ยุเมืองไทยน้อยไป <laughs> เออมึงยังรู้จักมีนาเมษาน้อยไป ป้ายผมอ่ะป้ายหน้าโรงงานอ่ะทำอยู่ดีๆอ่ะกำลังเทปูนอยู่ข้างล่างน่ะ ไม่นึกไม่ฝันมันก็หึ่มลงไปเลยนะ ป้ายเฉยๆนะ เพราะพายุบ้านเรามันไม่เหมือนพายุเมืองนอกเขาเวลามันจะมาเราเห็นใช่ไหมเป็นทอร์นาโดมาหมุนมาแล้วเราเห็นแล้วระวังตัวได้แต่พายุบ้านเราเนี่ยอยู่ๆมันปุ๊บมาจากไหนไม่รู้ก้อนเดียวไปแล้วแล้วเดี๋ยวสักเดี๋ยวอ้าวไปรอกองอยู่โน่นอีกแล้ว ไอ้พายุบ้านเรามันระวังยากมันไม่เหมือนพายุเมืองนอกอ่ะ อ่ามีใครจะถามอะไรอีก
แต่รับประกันเรียน
ครับ
สีของ
อ่ารับการรับประกันอันนี้บอกลูกค้าไปว่า เป็นมาตรฐานเดียวกันกับเมทัลชีททั่วไปที่เขาจะรับประกันมาตรฐานของสินค้าทั่วโลกเลยมันจะอยู่ที่หนึ่งปี นะครับแต่ถ้ามันซีดมาอะไรก็จะประมาณห้าปีสิบปีนั่นแหละซีด แต่ เวลาเรามุง อ่าเวลาเจอคำถามมันก็ไหลไปเรื่อยเนาะได้ความรู้ไปเรื่อยๆ เวลามุงเนี่ยสังเกตดูช่างเราขาดความรู้ในเรื่องของคำว่าเมทัลชีท คำว่าเมทัลชีทเนี่ย เวลาเราตัดหินเจียมาเจียหรือมาตัดเนี่ย ไอ้ประกายไฟประกายหินเจียที่มันกระเด็นออกเป็นปิวเห็นไหมฮะ มันปิวไปนะแล้วมันก็ปิ้วมากองไว้ตรงนี้ มันยังร้อนอยู่ใช่ไหมฮะเป็นร้อยองศา นั่นแหละพอไปกองเสร็จปุ๊บมันกัดแล้ว อ่ะพูดภาษาชาวบ้านมันกัด อย่าไปพูดทางเคมีอ่ะมันก็ไปกัดกัดเป็นจุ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 ดนั่นแหละ เจ้าตัวไปทำลายเมทัลชีทให้เป็นสนิม เมทัลชีทเนี่ยมันเคลือบ ซิงค์มาเนี่ยประมาณห้าสิบไมครอนอยู่แล้วซึ่งกันไม่ให้ เป็นสนิม ไอ้ตัวเนี้ยแหละค่ะสำคัญถ้าสีซีดสีลอกก็ไม่ต้องไปซีเรียสมันแต่ซิงค์ยังอยู่ สังเกตดูเมทัลชีทเวลาเราไปมุงบ้านใครก็แล้วแต่เราตัดเป็นกองๆเป็นเศษๆเนี่ย จมน้ำจมท่าอยู่ไม่เป็นอะไรเลยเห็นไหมเป็นสิบปีหยิบขึ้นมายังเหมือนเดิมถูกไหมฮะเพราะซิงค์ยังเคลือบอยู่ ข้อสำคัญอย่าให้ซิงค์มันถลอกเป็นใช้ได้ ไม่เป็นสนิมถ้าสีมันถลอกนิดหน่อยก็เอาสีมาเชียได้อย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ อย่าให้มันถลอกถึงเนื้อเหล็ก เพราะเหล็กพวกนี้มันเป็นเหล็กรีดร้อน เป็นของเหลว แล้วก็เอามา รีดให้เป็นแผ่นบางๆ เรียกว่าเหล็กรีดร้อน
อนุญาตนิดนึง
ครับ
แสดงว่าของคูปองนี่รีดร้อนแต่ที่เราซื้อในท้องตลาดเขารีดเย็นว่าเป็นแผ่นไม้เขาไม่ได้ตามโรงงาน
ถูก
ที่ทั่วไปเป็นรีดเย็น
ครับ
แต่ของเราเนี่ยเป็นรีดร้อน
ครับ
รีดร้อนคือเราขึ้นขึ้นแบบเองเอา สองรีดออกมาเอง
อ๋อเหมือนกันครับอันนั้นเรา สั่งเป็นเหล็กเป็นม้วน
ปล่อยมา
เป็นเหล็กคอยม้วนมา อันนั้นเรารีดร้อนมาแล้ว แล้วเราก็มารีด เย็นขึ้นรูป มารีดเย็นขึ้นรูปเป็นลอน อ่ะ ช่องระบายอากาศก่อสร้างเร็วมีรางน้ำรางน้ำเดี๋ยวภาคบ่ายนะ อ่ะ ไทย อ่าพูดถึงเฮียคำถามดีมาก เราฟังผมวันนี้แหละ อะไรจะสู้การรู้การฟังการศึกษาอย่างนี้แหละที่ท่านมาวันนี้เลยแหละท่านนับหนึ่งซะ นะท่านจะประกอบอาชีพรับทำบ้าน เย็น จุดขายของมันนะครับ รับทำบ้านเย็นผม <laughs> เออไอพวกนั้นรับทำบ้านน็อกดาวน์ อันนี้ความคิดและคำพูดที่แตกต่างนะครับ เมื่อก่อนที่หลังคากันร้อนมีแมวที่ไหนใช้ในประเทศนี้มันถามผมถามแค่นี้ทั้งต้นมันทั้งหมดมันก็เลยเหมือนจีนเหมือนฝรั่ง เข้าใจไหมฮะเข้าใจนะวันนี้เรากำลังมาคิดนอกกรอบและคิดต่าง โหมดของเรื่องของที่อาจารย์ที่เฮียถามเลย เข้าแล้วนะ นักนักเรียนไหวไหม ไหวไหมกำลังกำลังมีอารมณ์ว่างั้นเถอะ กำลังบิ้วนะอาจารย์ไม่เป็นไรผมก็ไหว ผมก็ไหวแต่ค่อยๆไป อันนี้เขียนได้เนาะอาจารย์เนาะ เอาเอาไม่เป็นไร อาจารย์มีบรรทัดไหม ไม่บรรทัด
ตัวใหญ่ไหมตัวยาวนะ
อ่ะตัวยาวก็ได้เอามาเลยไม้บรรทัดเดี๋ยวผมจะสอนเรื่องการ เขียนแบบพื้นฐาน เพราะว่าการจะรับงานการจะไปอธิบายกับลูกค้าในการก่อสร้างท่านต้องเข้าใจการเขียนแบบพื้นฐาน ถ้าเข้าใจไม่เกินสิบห้านาทีท่านเข้าใจเลยแล้วทะลุเลยนะพอการเขียนแบบขั้นพื้นฐานเสร็จปุ๊บท่านก็จะไปทะลุสู่โหมดของการประเมินราคาเลยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวสอนเรื่องประมาณราคาด้วยก่อนเที่ยงเดี๋ยวเสร็จ พอแล้วพอบ่ายจะต้องเข้าภาคปฏิบัติแล้วผมก็ต้องรีบกลับ นะ
ลายลายไม่รู้จักกัน
ได้หมด
แต่ผมมีลายในใจผม